ผมดีใจจริงๆครับที่คุณเปลี่ยนใจ
ทีนี้ก็อยู่ที่คุณละค่ะที่จะกรุณารับฉันเข้าทำงานหรือเปล่า
นั่งก่อนสิครับ
ค่ะ
ถ้าผมปฏิเสธนะฮะ ผมก็คงเป็นคนที่โง่ที่สุดในโลกเลยนะ
ด้วยเหตุผลอะไรคะ คุณยังไม่เห็นผลงานฉันสักนิดนึง
ไม่มีเหตุผลนะฮะ ผมมั่นใจในตัวคุณมากเลย ทำอะไร มีเอกสารภาษาอังกฤษด้วยเหรอ
โปรโมทเครื่องสำอางยี่ห้อใหม่นะคะ โอ้ยต้องตั้งชื่อสินค้าเป็นภาษา thai หมดเลยอ่ะนี่ตรวจผลงานในโย่งเขาอยู่
เอ้ย ตอนนี้นะผมเบาแรงไปเยอะเลยรู้เปล่าได้ผู้ช่วยใหม่แล้ว ทั้งเก่งทั้งคล่อง แล้วก็ความรู้ดีด้วย ดีกว่าผู้ช่วยเก่าตั้งแยะรู้ป่ะ
เหรอคะ
เอ๊ะคุณรู้จักนี่ บุษบาวันไง บุษบาวันลูกสาวรมช.จำได้เปล่า
อืมอือฮึ
แล้วเขาเรียนมาทางด้านบริหารงานโฆษณาโดยเฉพาะเลยนะ ตรงกับงานหลักของกองผมพอดีเลย แล้วก็ยังเรียนอยู่เดียวกันกับผมอีกด้วย คุยกันสนุกไปเลย อยากได้มานานแล้วผู้ช่วยที่รู้ใจอย่างเงี้ย ไม่งั้นสั่งงานทีนะโอ้โหอ่อนใจเลยรู้ป่ะแทนที่จะช่วยให้เบาแรงนะกลับทำให้เหนื่อยเป็น2 เท่าเลย ไปไหนฮะ
ไปหาดิกชันนารีค่ะ มันแปลไม่ค่อยออกเลย
ผมช่วยดูให้มา
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณ
เออโจนี่มันสีน้ำเงินนะมันไม่ใช่ดำหรือน้ำตาลนะ
เออ
แล้วฝรั่งเศส
ตั้งชื่ออีกโอ้ยจะไปหาก็ยากนี่เวรกรรมอะไรของฉันนะภาษาอังกฤษยังไม่กระดิกหูเลยไม่ให้แปลภาษาฝรั่งเศสตายแน่ๆง่อยกิน
เงยกินเงยกิน เออบ่นเหลือเกินแล้วเวลารับเงินที่รับมากกว่าคนอื่นไม่เห็นบ่นอย่างนี้เลยเอาเงินมาให้ฉันซิ รับเงินก็มากกว่าเขา
ฉันขออันหนึ่งได้ไหมขอคว้างกระบาลอีนี่สักทีได้ไหม
เออ เคลี้ยงไปเลย
อีมืด
ฟังหัวตัวเองดิ
แกลองมาทำดูบ้างเอามานี่แปลไทยเป็นไทยก็ยากพออยู่แล้วนะแล้วนี่แปลภาษาอะไรอีกดูซิจะต้องให้ใช้คำให้สละสลวย
หมู
โอ้ยตายแล้วแค่นี้ก็สมองเจ๊งแล้ว
โมฟรดองลาดูส
โอ้ย ตายแล้ว
อะไรปู
อ้าว
บนบนบน
เกลซี
เป็นไงบ้างอะจอกับย่องทันไหมบ่ายนี้ทันส่งมา
ทำไมอ่ะ
โอ้ย
พี่เมน
ไม่อะ
โยงว่ามันจะแย่แล้วนะดูสิแปลลิปสติกเอยมัสคาร่าเอยดินสอเขียนคิ้วเอยอะไรก็ไม่รู้มีหัวกระบาลจะงอกแล้ว
นี่ก็บอกแล้วว่าอย่าไปติดที่ความหมายใช้คำเล่นภาษาเอาที่มันดึงดูดใจก็พอ
โอ้ยเจ๊ แต่งานเนี้ยมันใหญ่จริงๆนะเจ๊มันใหญ่เกินตัวพวกเราทั้งนั้นเลยนะเจ๊เนี่ยไหนจะต้องนะโปรโมทให้เขาอีกไหนจะต้องถ่ายหนังถ่ายภาพนิ่งแล้วยังจะต้องหาคนไปจัดเคาน์เตอร์อีกโอ้ยแย่จริงๆมันหนักเกินพวกเราฝรั่งทั้งนั้นเลยเจ๊
อายฝรั่งอายฝรั่งอายตรงนี้เองตอนเรียนไม่ตั้งใจนี่แก
ใช่ฉันไม่ได้มีแฟนเป็นฝรั่งนี่ยะ
ใครมีวะ
อ๋อแน่นอนเลยสิมันไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่นี่
ใช่
บ้า จะบ้าไงไปเข้าส้วมไป
นี่ ข่าวคุณพัชระ
ฮะ ไหนไหน
ข่าวสังคม
ไหนมะขามหวานอนาคตไกลไหนวะ
ไม่ใช่อันนี้
พยากรณ์ศัตรูพืช
ไม่ใช่
ต้องฉันอ่านเองมานี่ฮะ ในที่สุดก็แวะเวียนมาอยู่ในวงจรเดียวกันจนได้อดีตเพลย์บอยหนุ่มขวัญใจสาวๆพัชรพานิชกุลและดร.บุษบาวันสาวไฮโซร้อนจัดของยุคนี้โดยฝ่ายหญิงเพิ่งได้เข้าทำงานในตำแหน่งผู้ช่วยของฝ่ายชายเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแว่วมาว่าแค่วันแรกที่เข้าทำงานก็ทำเอาเพื่อนร่วมงานทึ่งเพราะเธอพ่นทั้งอังกฤษฝรั่งเศสอิตาเลียนสลับกันเหมือนพูดภาษาไทยคนอะไรจะเก่งขนาดนั้นอย่างนี้เจ้านายแอบปลื้มแย่
เออเถอะเอ้ยพูดได้สามภาษาทำเหอะฉันพูดกวางตุ้งในอีกภาษายังไม่เหอะเลย
แต่ว่าน่าทึ่งนะ ทั้งสวยทั้งรวยและทั้งเก่งอย่างเงี้ยหายากจริงๆนะพี่นะ
เออใช่นะถ้าเก่งๆอย่างนี้นะน่าจะให้มาช่วยไอ้แปลไอ้ภาษาดองดองกองกองบ้าบออะไรอย่างเงี้ยนะเจ๊นะนี่เจ๊ไหนๆก็ทำงานกับคุณระแล้วอะ
งานของเราเราก็รับผิดชอบไปสิ เรื่องเราจะไปพึ่งคนอื่นเขาล่ะเรารับปากลูกค้าแล้วเนี่ยก็ต้องทำให้ได้ เธอทำได้มะถ้าเธอทำไม่ได้นะไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ๊ไปจ้างฟรีแลนซ์มาทำก็ได้เจ๊ว่าแค่นี้นะ ความสามารถก็ทำได้ไม่มากเกินไปหรอก
ทำได้ทำได้ได้ทำได้ทำได้เจ๊
ว้ายเกือบไปแล้วแกสมไหมล่ะสมไหมล่ะฮะเกือบโดนฟรีแลนซ์แฮปไปแล้วไหมล่ะนี่นางโจฉันว่าเรื่องนี้นะมันทำแม่งทำแม่งภาษามอญแปลว่ากลิ่นไม่ดี
โอ้ยฉันกลัวมันขาวๆที่คนอ่ะเออ
ใช่ไหมฉันได้ภาษามอญอีกภาษาหนึ่ง
แปลงๆทำแม่งทำแม่งขาวๆเหม็นๆ
ข่าวด้วยเหรอ แกมันน่าสงสัยนะทำไมถึงได้ไปทำงานด้วยกันแบบนี้มันน้ำตาลใกล้ไฟอะไรเปล่าวะ
น้ำตาลใกล้มด
น้ำตาลใกล้มดน้ำกับน้ำมัน
ปลากับแมวย่าง
ปลา
ไม่หันกับปลา
หมูเข้าปากหมา
ยิ้ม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 ปากมัน
โอ้ย โอ้ยขอโทษทีนะไม่ได้ปลุกผมอ่ะเดี๋ยวคุณไม่ทันประชุมหรอก
ไม่เป็นไรค่ะยังไม่สายนี่คะ คุณทานข้าวหรือยังอ่ะ
เรียบร้อยแล้วล่ะ มะลิ วันนี้บอกคุณนายนะ ไม่กลับมากินข้าวไม่ต้องรอมีนัด
ค่ะ
ไม่ถามว่ามีนัดกับใครอ่ะ
ใช่คะ
ภรรยาผมไง ตั้งแต่คลอดตาลูกหมีนะไม่เคยไปกินข้าวเต้นรำด้วยกันเลย วันนี้ไปนะ
โอ๊ยตายจริงไปไม่ได้แล้วล่ะค่ะตอนเย็นมีนัดกับลูกค้า แล้วตาบ๊อบบี้จะมาจากสิงคโปร์ด้วย แต่ไม่เป็นไรค่ะให้โย่งไปรับแทนก็ได้
งั้นคืนนี้ผมไปด้วย
จะสนุกเหรอคะ แต่ถ้าอยากไปก็ไปได้
ที่ไหนมีคุณก็สนุกทั้งนั้นแหละ